เมื่อปลายเดือน มีนาคมที่ผ่านมาครับ แม่หมูกับพ่อหมีเนี่ย มีโอกาสได้รับเกียรติไปร่วมงานฉลองความสำเร็จนะครับ ยินดีกับครอบครัวของผู้ใหญ่ที่แม่หมูกับพ่อหมีเนี่ยให้ความเคารพ กับงานฉลองปริญญานะครับ ก็เลยได้ไป รับประทานอาหารที่ร้าน ครัวบุษบัน กุ้งเผา วอเตอร์วิวนะครับร้านนี้ตั้งอยู่ จังหวัดปทุมธานี เส้นทางก็คือถนน รังสิตปทุมธานีนั่นเอง ร้านนี้นะครับที่จอดรถโอ่อ่ากว้างขวาง เนี่ยครับป้ายร้านเด่นเป็นสง่าเลย บริเวณทางเข้าร้าน อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ สามารถชมวิวแม่น้ำได้สวยๆที่เป็นเมนูที่เขาแนะนำนะครับ ลูกค้าถ้าไปรีวิวเนี่ย ก็มี น้ำสมุนไพรให้รับประทานด้วยแต่ต้องไปรีวิวให้ทางร้านเขานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านครับ งานที่แม่หมูกับพ่อหมีมาในวันนี้เนี่ย ก็เป็นงาน ฉลองรับปริญญา ตรีนะครับคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยปทุมธานี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลานชายคนเก่งคนนี้ซึ่งปัจจุบันรับราชการเป็นตำรวจอยู่นะครับ จบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ไปจบปริญญาโท
วันนี้ป้าเต๋าพามาเลี้ยง
MBA นะครับ จากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพ นะครับหน้าตาของหลานชายซึ่งรับราชการตำรวจอยู่ อันนี้นะครับเป็นท่านผู้ใหญ่ที่ แม่หมูกับพ่อหมีเคารพรักนะครับแต่ท่านก็เอ็นดูเราทั้งสองอยู่ บรรยากาศโดยรอบนะครับของร้านนี่จะเห็น แม่น้ำเจ้าพระยาเรียกว่าชิดติดแม่น้ำกันเลยทีเดียว ร้านโอ่อ่ากว้างขวางนะครับเท่าที่มีโอกาสคุยกับน้องที่เป็นผู้จัดการร้านเนี่ย สามารถรองรับได้ 300 คนนะครับเพราะว่าเคยมีลูกค้าไปเหมาเพื่อจัดงานแต่งมาแล้ว บรรยากาศในร้านก็มีทั้งแบบรับลมชมวิวเย็นๆได้นะครับ แต่ถ้าหน้าฝนก็อาจจะไม่สะดวกแต่เขาก็มีในส่วนของ ห้องแอร์นะครับไว้บริการให้กับ ลูกค้าที่ต้องการมาจัดเลี้ยงเป็นหมู่คณะได้อีกด้วย อาหารที่นี่มีหลากหลายเมนูครับ เครื่องดื่มก็มีไว้บริการนะครับอย่างในนี้ก็เป็น เครื่องดื่มประเภทไวน์นั่นเอง เชฟ ขอมาซุ่มถ่ายหน่อย กำลังทำเมนูอะไร หลากหลายเมนู
หลากหลายเมนูครับ
เชฟชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อมครับ
เชฟต๋อม
ครับ
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
ผมอยู่2 ปีครับ
2 ปี แหมวันนี้เรามาถ่ายกันแบบผ่านลูกกรงเลยเนี่ย น้องส้มขอถ่ายหน่อยนะน้องส้ม อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเดียวครับ
อ๋อปลาตะเดียว เมนู
อันนี้ทำทอดลุยสวนครับ
ปลาตาเดียวลุยสวน โอ้ครัวใหญ่โต ขอบคุณครับ
แล้วข้างในเนี่ย ข้างในไข่แดงเนี่ยมันจะ ดูดี กินอร่อยมันกว่า
อร่อยไหมครับปลาออสร้านนี้
ฮะ ฮะ
ร้านนี้อร่อยไหมครับ
เอาไปสู้ร้านสิงห์นกไม่ได้หรอกดูนะร้านสิงห์นกไม่ได้กินนาทีวะร้านสิงห์นกออกสื่อนาน
ไม่
นาน
ใช่สิงนก
น้ำลายแม่งห้อยไปหลายครั้งแล้ว
ไม่ใช่สิงนกแม่หมูคิทเช่น
น้ำลายห้อยไปหมดแล้วไม่ได้กินที
แก้วแก้วเอาขวดมาขวดขวดขวดถือขวดถือขวดขวดถือ
ร้านนี้อร่อยไหมครับจานนท์ร้านนี้อร่อยไหม
มาสองสามครั้งครับถือว่ารสชาติใช้ได้ครับ
ตั้งแต่กินมาเนี่ยวันนี้เมนูที่เฮียสั่งมาเนี่ยอะไรอร่อยสุด
มะเหลียงครับมะเหลียงมะเหลียงมะเหลียง
ฮะ
ต้มมะเหลียง
มะเหลียง
มะเหลียงครับลองชิมนะครับมันจะมี
อืม
ใบมะเหลียงแล้วก็มีกุ้ง
ใบเหลียงหรือเปล่า
เขาเรียกว่า อะไรแกงมะเหลียง
อ๋อแกงมะเหลียง
แกงมะเหลียงครับลองชิมดูครับ
กับ
ดีไหมพี่นกดีใจผมก็ซื้อมายังไม่ใช้เนี่ย
เอาเหรอซื้อแล้วเหรอ
ยังไม่ใช้เลย ยังไม่ใช้เลยซื้อมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นน้องกัลยา ชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับ
ค่ะ ชื่อจริงค่ะ ชื่อเล่นส้มค่ะ
ชื่อเล่นน้องส้ม
ค่ะ
ตำแหน่งเป็นผู้จัดการร้าน
ใช่ค่ะ
ของ
ครัวบุษบันกุ้งเผาค่ะ
ครัว บุษบันกุ้งเผา
ใช่ค่ะ
อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานีจ้ะ อยู่เชิงสะพานปทุม 1
อันนี้คือสะพานปทุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ติดริมเจ้าพระยาเลย
ใช่ค่ะ อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ร้านนี้เปิดให้บริการมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่ 11 ค่ะ
โอ้ 11 ปีแล้ว
ใช่
แล้วเราเป็นผู้จัดการมากี่ปีแล้วครับ
ผู้จัดการ 5 ค่ะ
อ๋อประสบการณ์ที่นี่5 ปี
ที่นี่ 2 ค่ะ แล้วก็มีที่อื่นก่อนหน้านี้ด้วยจ้ะ
ถ้าจะมาร้านเนี้ยครัวบุษบันเนี่ย อยากแนะนำให้ลูกค้าที่จะมารับประทานได้ชิมเมนูอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็น signature ของครัวบุษบัน
ค่ะ อ่า Signature ของร้านก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผาเตาถ่านค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นเมนูแรกที่แนะนำเลยนะคะรองลงมาจะเป็นปูไข่ดองค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ถ้าเป็นประเภทต้มก็จะมีแกงรัญจวนค่ะ เป็นแกงโบราณ
อ๋อแกงรันจวน
ใช่ค่ะต้มยำปลาทูมะดันค่ะ
อืม อืม
ค่ะใบเหลียงผัดไข่
อันนี้
ผัดสายบัวกุ้งสด ถ้าเป็นข้าว Signature ของเราจะเป็นข้าวผัดมันกากหมูค่ะ
ข้าวผัดมันกากหมู
ใช่ อันนี้เมนูแนะนำเลยค่ะ
อืม
หาทานยากค่ะ
แต่ทีเด็ดสุดนี่ก็คือกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำเผาเตาถ่านเลยค่ะ
ของเราเนี่ยเราได้มาโดยที่เป็นพวกที่เขามีอาชีพหากุ้งมาส่งให้หรือว่าเราไปได้มาจากตลาดครับ
เรานำเข้าค่ะ จากศรีลังกากับบังคลาเทศค่ะ
อ๋อเป็นกุ้งนำเข้า
ใช่ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นกุ้งนำเข้าทั้งหมดค่ะ
อ๋อ ไอ้ประเภทที่ว่าเขาไปจับตามหาในแม่น้ำแล้วมาขายนี่ไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ของเจ้าพระยาเลย ส่วนมากช่วงนี้จะได้เป็นไซซ์เล็กค่ะ แล้วเนื้อเขาจะเหนียวกว่า
อืม อันนี้ที่เราขายเนี่ยมันเป็นไซส์กี่ตัวโลครับ
ของเราอยู่ที่ระหว่าง 4 ตัวโลถึงตัวละ 4 ขีดค่ะ มี 3 ขนาด
4ตัวโลกับตัวละ4 ขีดโอ้ตัว4ขีดนี่ก็ใหญ่นะ
4 ขีด ตัวหนึ่งเกือบครึ่งโลค่ะ
ก็ประมาณ2ตัวโลโดยประมาณโดยเฉลี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่ราคาเป็นไงครับสำหรับกุ้งเผาเนี่ย
กุ้งเผาราคา พอ ๆ กับที่อื่นนะคะ ถ้าเทียบกับละแวกนี้
อืม ครับ
ค่ะ ราคาไม่แรงมากค่ะ
มาร้านนี้เนี่ย ที่จอดรถสะดวกสบาย
สะดวกสบายค่ะ จอดฟรีอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
รองรับได้ประมาณกี่คันครับน้องส้ม
ถ้าเป็นรถยนต์ 4 ที่นั่งประมาณ 70 คันได้ค่ะ
70คันได้
ค่ะรถบัส 2 ชั้นเข้าได้ค่ะ
อืมแล้วร้านเนี่ยรองรับลูกค้าได้ประมาณกี่โต๊ะ
ถ้าเป็นจำนวนที่นั่งรับได้ประมาณ 350
คน
ใช่ค่ะ เพราะเคยรับงานแต่งมาแล้ว 360 ท่าน
อ๋อเคยปิดร้านเหมาร้านเลย
ปิดร้าน ใช่ค่ะ
ส่วนใครจะมาปิดร้านเนี่ยเพื่อจัดงานนู่นงานนี่ก็แจ้งกับทางร้านได้
ได้เลยค่ะ
แล้วเราจะเอาอาหารอะไรแล้วก็
แจ้งได้ค่ะ
แจ้งกับทางร้านได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็นอกจากร้านนี้แล้วเนี่ยชื่อครัวบุษบันที่อยู่ที่ปทุมธานีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามี อีกหลายร้านเลยทีเดียวที่เป็นเจ้าของเดียวกัน
ใช่ค่ะ ถ้ากำเนิดเลยร้านแรกก็จะเป็นบ้านชิดกรุงกุ้งเผาค่ะของเราจะเป็นร้านที่
ครับ
2 ครัวบุษบันกุ้งเผา Water View แล้วก็จะมีร้านที่ 3 ที่นนทบุรีค่ะ ชื่อท่าน้ำขวัญ อยู่ตรงสะพานเจดค่ะ
ครับ
แล้วก็จางวางอิ่ม The White Pagoda อันนี้อยู่ตรงเชิงสะพานพระราม 4 แล้วก็จะมีช่อมารีค่ะ อันนี้อยู่ในห้าง
ครับ
Terminal 21 ค่ะ
โอ
แล้วก็มีอำแดงไต้ฝุ่นค่ะ
้
อันนี้อยู่พระราม 3 แล้วก็จะมี Spicy ค่ะ อยู่จรัญ 81 เอิกเกริกริมน้ำค่ะ อยู่จรัญ 92
โอ้โห
ค่ะแล้วก็
นี่เท่าที่ฟัง
ร้านน้องใหม่ล่าสุดค่ะ อึกกระทึกซีฟู้ด อยู่หน้าซอยร้านครัวบุษบันค่ะ
อ๋อโอเคเก่งมากๆเลย
ค่ะ
ขอถามนิดนึงเจ้าของร้านคือใครนะครับ
ค่ะ เขามีหุ้นส่วนนะคะใช่
อ๋อเป็นหุ้นกันเนาะ
เป็นหุ้นกันค่ะ
หลายหุ้นนะครับผมโอเคขอบคุณมากคร
ใช่ค่ะ
หลังจากที่
ขอบคุณค่
ับสวัสดี
ฟังเรื่องราวของร้านจากน้องส้มผู้จัดการร้านครัวบุษบันกุ้งเผาไปแล้วนะครับ
ะ
ก็พามาชมกันต่อ ในส่วนของบรรยากาศภายในร้าน นะครับ โต๊ะสามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณ 300 คน ห้องแอร์ก็มีครับ อันนี้เป็นส่วนของที่ร้านมีไว้โชว์นะครับ ตกเย็นย่ำมานี่ลูกค้าเต็มร้านเลยทีเดียวครับ ร้านนี้ก็จุดขายของเขาก็คือได้สัมผัสกับบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าตาอาหารนะครับที่แม่หมูได้รับประทานในวันนั้น